ยกินอะไร
ไม่เคยกินข้าวมันไก่อะ
จากก็เกิดมาเนี่ยนะ
ข้าวมันข้าวมันนี่ก็ไม่เคยกิน
เหรอมันจริงๆไง
จริงๆกูไม่เคยกินนะ
ข้าวมันไก่เนี่ยนะ
อืมไม่เคยกิน ไม่กินยังไง
พูด พูดไปได้ทำไมจะไม่เคย
ยังไม่เคยเห็นด้วยอ่ะ แม่
ข้าวมันไก่เนี่ยนะ
เออ
เห็นก็ไม่เคยเห็น
อืม
กินก็ไม่เคยกิน
ทำยังไงกูก็ไม่รู้
เหรอเอาแล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยจะหุงข้าวมันไก่ให้กินเนี่ยจะกินไม่กินจะกินไม่กิน
ตามใจ อ้าวกินเนี่ย
กินเองแต่ว่ายังไม่เกิดมายังไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินจริงๆเนี่ยของมันไก่กูไม่เคยกินนะ
เหรอ
ไม่เคย
เห็นก็ไม่เคยเห็น
เห็นก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เรื่องนะ
เหรอแล้วเคยกินอะไรมั้งอะส่วนมากจะเคยกินอะไรอะ
กินปลาก๋วยเตี๋ยวกินอะไรแต่อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ข้าว
ข้าวมันไก่นี่ไม่เคยกิน
ไม่เคยเห็นด้วย
ไม่เคยเห็นด้วยก็ฉันเคยซื้อมาให้กินนะ
ไม่เคยกิน
เคยทำให้กินก็เคยทำ
ไม่เคย
ฮะ
ไม่เคยกิน ไม่รู้จักเลยเนี่ย
ทำไมไม่เคย ฮะ
ไม่รู้จัก
ฉัน ฉันก็เคยทำให้กินแล้วว่ายาย
กูไม่เคยกินกูกินตั้งไหนแล้ว
ก็กินที่บ้านเนี่ย
ไม่ไม่เคย
ฮะ
ไม่เคย
ไม่เคย อะไร เดี๋ยวลองนึกดูให้ดีที่เคยกินไหม
มันนึกไม่ได้แล้วไม่รู้ไม่เห็น
ฮะ ไม่รู้ไม่เห็น
ไอ้ลีจะมาเหรอ
เออ ก็จะทำข้าวมันไก่ให้มันกินนะยายจะกินด้วยบอกว่าจะทำเผื่อเนี่ย ฮะ
ทำมันก็กินเอง
แต่ว่าไม่เคยกินเลย
ไม่เคยเห็นด้วย
ไม่เคยเห็นมันจะจริงหรืออย่าหลอกฉันนะ
ไม่เคยกินเนี่ย เอ้ยมึงก็
ข้าวมันไก่อะนะ
มึงจะไปกินตรงไหนแล้ว
ก็กินที่บ้านเนี่ย
กูไม่เคยกิน
หลอกฉันหรือเปล่า
ไม่รู้กูไม่รู้หรือกูลืมกูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อืมเอาให้แน่เคยไม่เคย
ไม่เคย
ถ้าไม่เคยก็จะจะให้ลองกิน ฮะ
ไม่เคยกิน
หรือไม่เคยกินกินไม่ได้
ไม่เคยกิน
แล้วจะกินไหม จะทำเนี่ย
อ้าวมึงทำให้กินแล้วก็กินเองไม่เคยกิน
เหรอแต่ว่าไม่เคยกินมาก่อน
เออ
ข้าวมันไก่เนี่ยนะ
ไม่เคยไม่เคยเห็นด้วย
ไม่เคยเห็นด้วย
จริงๆเนี่ยเรื่องจริงเนี่ยกูไม่เคยกินนะ
จริงหรือเปล่า ฮะ มันจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ก็ไปกินตรงไหนแล้ว
ก็ที่ที่บ้านเนี่ยแล้วไปตลาดไม่เคยกินเลยเหรอ
ไม่ ไม่เคย
เหรอ
ไม่เคยรู้ไอ้ข้าวมันข้าวมันนี่เป็นยังไง
ข้าวมันไก่เนี่ยนะ
เออ
หลอกฉันเปล่านะ
กูไม่หลอกก็กูเคยกินที่ไหนแล้วเนี่ย
เอาแล้วอะไรวะนึกดีๆ
ไม่นึกนึกไม่ออกนึกไม่ออก
ไม่นึก นึกไม่ออก ไม่เคยกินจริงๆเคยไม่เคย
เคยกิน แม่มึงก็เห็น
<laughs> อะไรอะไม่เคยกินข้าวมันไก่เนี่ย
ไม่เคยกิน
เหรออ้าวงั้นเดี๋ยววันนี้จะทำให้กิน จะกินไม่กิน ฮะ
กิน
ฮะ
กิน
กินนะโอ